สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องฟาร์มถั่วงอกบ้านครู วันนี้นะครับจะพามาคุยภาพรวมๆนะครับ หลังจากกระบวนการที่เราเพาะถั่วงอก จนได้ผลผลิตออกมาแล้วนะครับ บางท่านนะครับ ทักเข้ามาถามว่า เพาะถั่วงอกแล้ว เราจะไปขายที่ไหน เพาะถั่วงอกแล้วเราจะไปขายยังไงนะครับ อันนี้คือคือเอ่อปลายเหตุนะครับ ปลายเหตุปลายเหตุของมันเลยที่คุณถามแบบนี้นะครับ ก่อนที่คุณจะเพาะถั่วงอกเนี่ยคือคุณต้องมีข้อมูลก่อนอยู่แล้วนะครับ คุณต้องมีข้อมูล คุณต้องมองหาตลาดไว้ก่อนอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ มองหาตลาด มองหาร้านที่คุณคิดว่าเออเมื่อคุณเพาะถั่วงอกแล้วเนี่ยคุณจะเอาไปเสนอขายนะครับ เอาไปเสนอขายร้านไหน เอาไปนำเสนอยังไงให้ร้านค้าเขาสนใจนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์หรือสนใจถั่วงอกของคุณนะครับ แต่ถ้าคุณถามว่าคุณเพาะแล้วคุณจะไปขายที่ไหนนะครับ อันนี้ผมก็ตอบให้คุณไม่ได้นะครับ ว่าคุณเพาะแล้วคุณจะไปขายที่ไหนนะครับ เพราะก่อนคุณก่อนก่อนที่คุณจะเพาะเนี่ยคือคุณต้องมองหาตลาดแล้วนะครับ ว่าตลาดเนี่ยสามารถไปได้ไหมนะครับ มีร้านมีร้านที่เราจะไปส่งถั่วงอกได้ไหมแถวแถวบ้านนะครับแถวแถวบ้านนะ อย่าไกลเกินนะครับ ถ้าไกลเกินไปเนี่ยถึงแม้ไปส่งเยอะเนี่ยมันก็อาจจะไม่คุ้มค่าน้ำมันนะครับ เพราะตอนนี้ค่าน้ำมันค่อนข้างแพงและน้ำมันมันจะขึ้นตลอดนะครับ วันนี้เราจะมาพาไปดูนะครับ พาไปดูกระบวนการนะครับ กระบวนการของฟาร์มถั่วงอกบ้านครูนะครับหลังจากที่เราตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีสามตีสามครึ่งนะครับชงกาแฟนะครับ กินกาแฟนะครับห้านาที แล้วก็เราก็เริ่มยกถังถั่วงอกที่ถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะครับ ยกลงไปล้างนะครับ ล้างน้ำหนึ่งน้ำสองแล้วก็แช่น้ำที่สามนะครับ พอแช่น้ำที่สามเสร็จแล้วเนี่ยก็ตักพักไว้ในตะแกรงนะครับ ให้ถั่วงอกสะเด็ดน้ำนะครับ ให้ถั่วงอกสะเด็ดน้ำให้น้ำมันออกจากถั่วงอกเนี่ยมากที่สุดนะครับ น้ำให้ออกมากที่สุดนะครับ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อที่เวลาเราใส่บรรจุภัณฑ์หรือใส่ในถุงแล้วเนี่ยในถุงเนี่ย มันจะไม่มีน้ำนะครับ มันจะไม่แฉะ นะครับ เมื่อเราเอ่อเมื่อฟาร์มถั่วงอกบ้านครูเนี่ย วางผึ่งผึ่งลมไว้แล้วเนี่ยให้มันสะเด็ดน้ำสักประมาณ ยี่สิบ ถึง สามสิบ นาที นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่บรรจุภัณฑ์ นะครับใส่ลังใส่ลังใหญ่ใส่ลังใหญ่ๆเพื่อไปเข้าช่องฟรีซ นะครับเข้าช่องฟรีซ นะครับเพื่อเป็นการน็อกถั่วงอก นะครับอันนี้คือเทคนิคของทางฟาร์มถั่วงอก ทางฟาร์มถั่วงอกบ้านครูนะครับ เราเอาถั่วงอกเนี่ย ไปเข้าช่องฟรีซเพื่อน็อกถั่วงอกนะครับน็อกถั่วงอกเพื่ออะไรครับเพื่อให้ถั่วงอกเนี่ยมันยังสด ยังใหม่ยังกรอบ นะครับ ได้นานนะครับไปเข้าช่องฟรีซสักประมาณ สี่สิบ ถึง ห้าสิบ นาทีประมาณนั้นนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีแล้วเราก็ยกออกมาจากช่องฟรีซ มาใส่ถุงบรรจุนะครับมาใส่ถุงบรรจุ การใส่ถุงบรรจุเนี่ยก็มีอยู่ สองสามรูปแบบในการบรรจุนะครับ จะมีการใส่ใส่ใส่ถุงหนึ่งโลที่เห็นนี่นะครับนี่ถุงหนึ่งโลใส่ถุงสองโล แล้วก็ใส่ถุงห้าโล นะครับแต่ประเด็นสำคัญเลยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือถุงที่เรา ที่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คือทางร้านที่เราไปส่งเนี่ย นะครับเขารบกวนให้ช่วยทำถุงแบบนี้นะครับเขารบกวนให้ช่วยบรรจุถุงหนึ่งโลแล้วก็ผูกถุง นะครับผูกถุงให้พอง นะครับผูกถุงให้พอง นะครับ พอผูกถุงให้พองเนี่ยนะครับถั่วงอกมันในถุงมันจะฟูฟู นะครับมันจะฟูฟูมันจะมาดูไม่ไม่อัดตัวกันแน่น นะครับมันจะฟูนะครับมันทำให้ดูน่ากินน่ารับประทาน นะครับ อ่าแล้วแล้วเมื่อเราบรรจุภัณฑ์เสร็จแล้วเนี่ยบรรจุเสร็จแล้วเนี่ยผูกผูกถุงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เตรียมจัดส่ง นะครับเราก็เตรียมจัดส่ง นะครับ แต่ก่อนที่เราจะส่งเนี่ยเราก็ต้องมีแผนนะครับเราก็ต้องมีแผนมีแผนนะครับว่าเราจะจะส่งที่ไหนบ้าง นะครับจะส่งร้านไหนก่อนวิ่งไปตรงไหนก่อน นะครับวิ่งไปตรง ตรงไหนก่อนแล้วมาตรง ไหน ลำดับที่สองลำดับที่สามนะครับเพื่อที่ จะได้ save เรื่องค่าน้ำมัน นะครับจะได้ save เรื่องค่าน้ำมัน ฟาร์มถั่วงอกบ้านครูนะครับ ถ้ามันไม่มากนะปกติจะไม่มาก นะครับส่งรอบนึงจะไม่มากนะครับส่งรอบละห้าโลหกโลเจ็ดโลเนี่ยก็จะใช้มอเตอร์ไซค์ จะใช้จะใช้รถมอเตอร์ไซค์ นะครับส่งไม่มากแต่ส่งวันหนึ่งหลายครั้งอ่าส่งไม่มากแต่ส่งวันหนึ่งหลายรอบ นะครับส่งรอบละ ส่งรอบละห้าโลบ้างส่งรอบละเจ็ดโลบ้างส่งรอบละสามโลบ้าง ส่งรอบละสองโลบ้าง นะครับก็จะวิ่งส่งทั้งวันจะมีลูกค้าลูกค้าลูกค้าเอ่อ walk in เข้ามา หรือว่าเดินเดินเดินมาซื้อที่ร้าน นะครับเดินมาซื้อที่ร้าน แล้วก็โทรให้ไปส่ง ที่ร้านของเขา นะครับก็จะมีหลายๆรูปแบบ นะครับเราต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมตลอด นะครับแล้วเราก็ต้องมีแผนงานในหัวตลอดนะครับ ว่าเราร้านนี้เราจะไปยังไงไปส่งยังไงเราจะพ่วงกับของร้านนี้ไปเลยดีไหมนะครับเพราะเวลาบางทีมันไล่เลี่ยกันบางทีเราไปส่งอีกร้านหนึ่งผ่านไปครึ่งชั่วโมงอีกร้านหนึ่งเขานัดเราส่งเนี่ยบางทีเราก็ถือรวมไปเลยนะครับแล้วก็ไปให้เขาก่อนเวลา นะครับอันนี้เราต้องคิดในหัวอยู่แล้ว นะครับ อ่าเมื่อเราทำการอ่าใส่ลังใส่กระถางใส่กะละมังเสร็จแล้วเราแพ็คเสร็จแล้วเนี่ย นะครับเราก็ ขับรถออกไปนะครับเพื่อจะไปส่งที่ร้านนะครับ นี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศชนบทของ อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะครับก็ยังเห็นต้นไม้สีเขียวๆอยู่ข้างทาง นะครับรถลาก็ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยมากนะครับบ้านเรือนก็ยังปลูก ห่างๆกัน นะครับยังปลูกห่างๆกัน นะครับมีต้นปาล์มนะครับต้นปาล์มจะเป็นสวนปาล์มสวนยาง นะครับซะส่วนใหญ่ นะครับ ชาวบ้านนะครับชาวบ้านเนี่ย ส่วนมากจะ ตัดยางนะครับตัดยางหรือว่ากรีดยาง นะครับเช้าๆเนี่ยเขาจะตื่นกันแล้วประมาณ ตีสามครึ่งตีสี่เพื่อไปตัดยางหัวเช้า นะครับพอตัดยางเสร็จนะครับพอตัดยางเสร็จ ในวิถีชีวิตก็จะเป็นอย่างนี้นะครับพอตัดยางเสร็จเขาจะ มานั่งที่ร้านน้ำชา นะครับร้านที่นั่งนั่งที่ร้านน้ำชาเพื่อคุยกันเรื่องสัพเพเหระทั่วไป นะครับแล้วเขาก็ นิยมนิยมเช้าๆนิยมกินพวกชา นะครับชาข้าวยำ นะครับ ขนมจีน นะครับซึ่งของพวกนี้นะครับข้าวยำขนมจีนเนี่ยสำคัญ นะครับร้านน้ำชาเนี่ยจะมีข้าวยำและขนมจีนจำหน่ายด้วยขายด้วยบริการด้วย ก็คือเราจะได้อานิสงส์ตรงนี้แหละนะครับที่เราไปส่งถั่วงอกเนี่ยก็คือ ร้านร้านที่จะสั่งถั่วงอกเราเช้าๆเนี่ยก็คือ ร้านน้ำชานี่แหละ นะครับเขาจะไปใส่ข้าวยำ กับเป็นเครื่องเคียงกับขนมจีน นะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ ได้กิน ได้บริโภค นะครับ ก็คือ การที่เรา ไปส่งร้านค้าเนี่ยนะครับ ไม่ว่าเขาจะสั่งกี่โล นะครับเราก็ต้องไปส่ง นะครับไอ้ร้านแรกเนี่ยร้านแรกที่ที่กำลังไปเนี่ยนะครับร้านแรกที่กำลังไปเนี่ยคือร้านน้ำชา นะครับ เขาขายน้ำชาขายกาแฟ แล้วก็ขายขนม ขนมสดนะครับขนมสด ขนมจีน ขนมจีนและก็ข้าวยำ นะครับ ถึงแม้เช้าๆเนี่ยนะครับเราจำเป็นต้องไปส่ง แค่เพียงหนึ่งโล นะครับ เราจำเป็นต้องไปส่งแค่เพียงหนึ่งโลแล้วเราก็จำเป็นต้องไปส่งทุกวันเราก็ต้องไป นะครับเราก็ต้องไป นะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยสำคัญนะครับสำคัญเสมอ นะครับ ประสบการณ์จากฟาร์มถั่วงอกบ้านครูนะครับไปส่งร้านประจำทุกวันทุกวันเนี่ยวันละ หนึ่งถึงสอง โลทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ จนตอนนี้ร้านที่สั่งประจำวันละ หนึ่งถึงสอง โลเนี่ยตอนนี้สั่งเป็น สิบโล ยี่สิบโลแล้วก็มีการบอกปากต่อปาก นะครับว่าเออ ถั่วงอกของเราเนี่ยสดใหม่สะอาดนะครับเขาก็สั่งเพิ่มอ่านี่แหละฮะร้านแรกร้านแรกของเช้านี้นะครับที่เราที่เราที่ที่เรากำลังมาส่งนะครับอันนี้ร้านแรกของเช้านี้ นะครับอันนี้คือร้านน้ำชา นะครับ ร้านน้ำชานี่คือร้านน้ำชาอันนี้เราถือไปส่งแค่ อ่าหนึ่งโลนะครับเราไปส่งแค่หนึ่งโลนะครับ ส่งแค่หนึ่งโลเท่านั้นนะครับแต่เราก็มาส่งทุกวันนะครับเราก็มาส่งทุกวัน นะครับ อ่าอันนี้คนยังมานั่งไม่มาก นะครับปกติร้านนี้คนจะเยอะเช้าๆคนคนจะเยอะมาก นะครับอันนี้คนคน คนเริ่มเริ่มมา กำลังทยอยมานะครับพอส่งร้านแรกเสร็จอ่าเราก็เตรียมไปตลาด นะครับอันนี้เราก็เตรียมไปส่ง ที่ตลาดสด นะครับที่ตลาดสดตลาดสดก็จะสั่งทุกวันเหมือนกัน นะครับตลาดสดก็จะสั่งทุกวันเหมือนกัน นะครับบางครั้งก็สิบโลบางครั้งก็ยี่สิบโล นะครับบางครั้งก็สามสิบโลก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่แม่ค้าเขาจะสั่ง นะครับ ช่วงที่ฝนตกมากๆนะครับจำนวนการสั่งจะน้อยลง นะครับ ช่วงที่เกิดฝนตกเกิดมรสุมวันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งฝนฝนเพิ่งหยุดนะครับ กระบี่กระบี่เนี่ย ที่เกาะลันตาเนี่ยฝนตกยาวๆมาห้าวันแล้ววันนี้วันที่หกฝนเพิ่งหยุดอากาศก็ยังพอมองเห็น ยังแจ่มใสแต่หญ้าอะไรยังเขียวอยู่น้ำก็ยังขังอยู่ นะครับยังมีน้ำแฉะๆอยู่ นะครับอันนี้คือเรากำลังเดินทางไปส่งที่ ตลาดสด นะครับตลาดสดจะรับออเดอร์ของเรา ทุกๆวันนะครับทุกๆวันเลย นะครับเราต้องมีของส่งให้เขาทุกวัน นะครับ มากบ้างน้อยบ้าง นะครับก็แล้วแต่ demand supply นะครับแล้วแต่ความต้องการ นะครับ แต่แต่แต่มาส่งตลาดสดเนี่ยเราก็ส่งราคาส่งนะครับแต่ราคาส่งเนี่ยเราก็ยังพออยู่ได้ นะอันนี้เข้ามาในเขตตลาดแล้ว นะครับให้ดูให้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศตลาดต่างจังหวัดนะครับมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้แหละ นะครับมันอาจจะไม่เหมือนในเมืองหรืออาจจะไม่เหมือนในกรุงเทพ หรือในเขตเมืองหรือจังหวัดใหญ่ๆ นะครับอันนี้ก็คือ จะจะจะยังจัดเป็นชนบทอยู่ นะครับ อ่านี่นี่ถึงแล้ว นะครับถึงแล้ว นะครับแต่เราต้องขนถั่วงอกนะครับขนถั่วงอกแล้วก็เดินเข้าไปข้างในตลาด นะครับเดินเข้าไปในตลาด เดินไป บริการนะครับไปบริการเนี่ยนะขนไปแล้ว เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้คือลังใส่ไป นะครับเราก็ไปส่งที่แผงผัก นะครับ เอ่อเข้าไปก็ไปทักทายพูดคุย กับแม่ค้า นะครับถามสารทุกข์สุขดิบ <laughs> นะครับผูกมิตรไว้ก่อน นะครับผูกมิตรไว้ก่อนนะได้ตังค์ได้อะไรกลับมาแล้วส่วนมาก ส่วนมากส่วนมากเขาจะ ที่นี่ก็คือของมาถั่วงอกมา เขาก็จ่ายตังค์เลยนะครับจะไม่มีจะไม่จะจะไม่มีการใช้เครดิตติดกันนะครับ จ่ายจ่ายเอาถั่วงอกไปส่งปุ๊บ จ่ายเงินปั๊บ นะครับ เขาไม่ค่อยติดกันนะครับ อ่าพอส่งส่งตลาดสดเสร็จแล้วนะครับ ส่งตลาดสดเสร็จแล้วเนี่ย อีกเจ้าหนึ่งก็คือเรานัดกับพ่อค้าเล่นะครับนัดกับพ่อค้าเล่ พ่อค้าเล่หมายความว่า อ่าเป็นพ่อค้าขายผักนี่แหละนะครับแต่เขาจะรับถั่วงอกของเราแล้วก็ไปขึ้นรถของเขา แล้วเขาจะเล่ขายไปตามหมู่บ้านนะครับเล่ขายไปตามหมู่บ้านไปส่งร้านก๋วยเตี๋ยวตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ ถ้าพูดได้เห็นภาพก็หมายถึงรถพุ่มพวง นะครับเหมือนรถพุ่มพวงในภาคกลางหรือในกรุงเทพนะครับที่เป็นรถขายผักรถกระบะขายผัก นะครับแล้วมีผักมีเนื้อสัตว์ มีอะไรทุกอย่างที่เป็นที่เป็นของสดอยู่อยู่บนรถนะครับอยู่บนรถ อยู่บนรถนั่นคือรถรถพุ่มพวงนะครับแต่ที่นี่จะไม่ใช่รถกระบะแต่จะเป็นรถตู้ นะครับมันจะไม่มีรถรถพุ่มพวงเหมือน เหมือนเหมือนเหมือนภาคกลางหรือกรุงเทพนะครับกระบี่กระบี่จะไม่มีรถพุ่มพวงแบบนั้น นะครับแต่จะมีรถตู้นะครับจะมีรถตู้ นะครับขับ ขับส่งไปตามหมู่บ้าน ไปส่งไปตามร้านก๋วยเตี๋ยวในในรถตู้นั้นก็จะมีผักหลากหลายมากมาย นะครับจะมีผักจะมีเนื้อสัตว์ นะครับ แล้วก็ไปส่งตามร้านอาหารตามสั่งไปส่งตามร้านก๋วยเตี๋ยวอ่านี่เรานัดกับ พ่อค้าเล่ในปั๊มนะครับในปั๊ม พี ที นะครับแต่ว่ามาถึงแล้วเนี่ยพ่อค้ายังไม่มานะครับพ่อค้ายังไม่มา พอเราออกมาเร็วนะครับเราออกมาเร็วเราต้องทำเวลาเพราะเราไปส่งหลายเจ้า นะครับ มาถึงยังไม่เห็นพ่อค้า นะครับยังไม่เห็นพ่อค้า ร้านนี้เราก็ส่งประจำนะครับร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ในปั๊ม พี ที นะครับจะสั่งถั่วงอกของเราวันละสองถุงสองถุงอันนี้คือแม่ค้านะครับแม่ค้าแล้วเราก็นัดส่งพ่อค้าเล่ที่ร้านนี้แหละเดี๋ยวพ่อค้าเล่ก็มารับของ จากร้านนี้เพราะเราจะเอาของมาลงวางไว้ให้นี่นี่เอาของไปส่งแม่ค้าก่อน นะครับสองถุง ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จะรับจะรับเรา ทุกวันนะครับจะรับเราทุกวันอ่าอันนี้อันนี้เอาลงไปแล้วนะครับอันนี้คือ เอาไปส่งพ่อค้าเล่วันนี้ส่งเอ่อยี่สิบถุงยี่สิบโลวันนี้พ่อค้าเขาสั่งยี่สิบโล นะครับแต่นะครับแต่ถ้าเราใส่ถุงห้าโล มาให้เขาเขาไม่เอาเขาขอให้เป็นถุงละโลแล้วก็มัดนะครับมัดให้มันพองนะมัดถุงให้มันพอง นะครับ ตรงนี้เราจะเสียเวลานิดนึงเสียเวลาบรรจุถุงละโลแล้วก็เสียเวลาในการมัดหนังยาง นะครับทุกถุงให้พอง นะครับแต่ว่ามันก็เป็นการบริการนะครับ เป็นการบริการลูกค้าไปในตัว นะครับได้ใจได้ใจลูกค้า นะ เราอะไรที่ทำให้ได้เราก็ ทำให้เขาได้ นะครับเพื่อที่ต่อไป อาจจะมียอดขายหรือยอดสั่งซื้อเนี่ย เพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ ปกติเนี่ยเขาจะสั่งทีละสิบห้าโลแต่รอบนี้วันนี้เขาสั่งยี่สิบโล นะครับมันก็จะเพิ่มบ้างลดบ้าง นะครับเพิ่มบ้างลดบ้าง ตามความต้องการของลูกค้าถ้าเขาขายหมดเลยเขาก็สั่งเพิ่มนะครับแต่บางครั้งถ้าเขาขายยังไม่หมด นะครับเขาก็อาจจะสั่งจำนวนน้อยลงไปนิดนึง นะครับแต่ถั่วงอกของฟาร์มถั่วงอกบ้านครูเนี่ยนะครับสามารถเก็บได้ สองถึงสาม วันโดยที่ไม่ต้องเข้าตู้เย็น นะครับแล้วก็ ไม่ดำไม่นิ่ม ไม่ดำแล้วก็ไม่นิ่ม นะครับยัง ยังยังรับประทานอร่อยได้อยู่ นะครับอ่านี้พอดี พ่อค้าที่เรานัดเนี่ยยังไม่มาเราก็ถ่ายรูปปุ๊บว่าเราวางของไว้ให้เรียบร้อยแล้วเราก็ถ่ายรูป แล้วก็เราก็ส่งไลน์ให้เขาว่าจำนวนครบถ้วนถุงไม่มีการแตก นะครับ ถุงครบ พองทุกถุง นะครับแล้วก็ส่งไลน์ไปให้เขา นะครับหลังจากนั้นเราก็เก็บอุปกรณ์ นะครับ กับฟาร์มถั่วงอกบ้านครูได้แล้ว นะครับเพราะว่าไม่เจอ ยังไม่เจอ พ่อค้าที่นัดรับนะครับพอเรากลับมาฟาร์มได้สักพักหนึ่ง เขาก็ทักมาเขาบอกว่าเอาของไปเรียบร้อยแล้วนะ นะครับ อันนี้คือ โรงเรือนนะครับโรงเรือนโรงเพาะ นะครับอันนี้คือถั่วงอกที่ จะเก็บวันนี้แหละ กำลังที่จะเก็บวันนี้แหละ นะครับ รถที่เราใช้ส่งเนี่ยก็มีทั้งรถยนต์ทั้งรถมอเตอร์ไซค์นะครับเราก็ใช้ตามความเหมาะสมตามความสะดวก นะครับตามความเหมาะสมและตามความสะดวก นะครับแต่เน้น ให้ประหยัดต้นทุนที่สุด นะครับเน้นให้ประหยัดต้นทุน ที่สุด นะครับ เพราะว่าตอนนี้ เศรษฐกิจหรือว่าค่าน้ำมันค่อนข้างที่จะแพงขึ้นแพงขึ้นทุกวัน นะครับ ลูกค้าจะบอกนิดนึงว่าลูกค้าเนี่ยลูกค้าของฟาร์มถั่วงอกบ้านครูเนี่ยนะครับลูกค้าของฟาร์มถั่วงอกบ้านครูเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นตลอดนะครับเพิ่มขึ้นตลอด จากการที่เราไม่ได้ไปหาลูกค้าเองแต่ว่าลูกค้าที่เราไปส่ง นะครับเขาบอกกันแล้วเขาเขาบอกต่อกัน นะครับแล้วก็เขาก็หาลูกค้ามาให้เราเอง นะครับเขาก็บอกว่าถั่วงอกของเราเนี่ยสดใหม่ล้างสะอาดทุกวัน ล้างสดใหม่ทุกวัน นะครับแม่ค้าก็บอกกันปากต่อปาก นะครับแล้วก็ทำให้ เขา มาสั่งออเดอร์เราเพิ่มขึ้นแล้วลูกค้าก็หลากหลาย ไม่ว่าจะเดินมาซื้อที่ร้านหรือว่าโทรให้เราไปส่งหรือว่าสมมุติถ้ามีงานบุญใหญ่ๆเขาก็สั่งถั่วงอกของเราเนี่ย นะครับเขาก็สั่งถั่วงอกของเราเนี่ย นะไปใช้กับงานบุญ นะครับไปไปไปใช้กับงานบุญส่วนมากงานงานบุญที่นี่ก็ทำขนมจีนเลี้ยงกัน นะครับส่วนมากงานบุญที่เนี่ยจะทำขนมจีน นะครับทำขนมจีน ไอ้ถั่วงอกของเราเนี่ยมันก็เป็นผักที่เหมาะสำหรับกินกับขนมจีนด้วย นะครับเขาก็เลยสั่งถั่วงอกจากฟาร์มถั่วงอกบ้านครู ฝนตกเราก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งเห็นไหมฮะแบบนี้เลยถึงแม้ฝนตกเนี่ยลูกค้าสั่งเนี่ย นะครับ ห้าหกโลเราก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่ง นะครับ อขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับขอบคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามนะครับช่องฟาร์มถั่วงอกบ้านครู นะครับ ทางเรา นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกๆท่านคงจะชอบ สวัสดีครับ